คือเราไม่ได้เดินมาถวายบังคมคนที่เป็นลูกค้า
เขาก็ไม่ได้มาเสิร์ฟผู้หญิงที่เป็นก็ทำภารกิจของเขาในเวลานั้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้เสิร์ฟได้โชว์เลย เขาทำภารใช่ครับในเวลานั้นเหมือนย้อนมิติกลับมาเราให้ลูกค้าไปนั่งตรงนั้นเพราะอะไรเพราะหนึ่งคุณนั่งข้างนอกเนี่ยคุณไม่ได้ feeling ตรงนั้นหรอกเหมือ่นคุณนั่งดูบอลที่บ้านกับนั่งดูบอลที่สนาม
ใช
feeling มันไม่เกิด
เกาะขอบสนามว่า
ไม่เหมือนกัน
อ่า
ตรงนั้นน่ะแสงสีเสียงนักแสดงเขาพุ่งพุ่งมาหาหาคุณทุกอย่างถ้าคุณอินไปตาม feeling ที่เป็นเรื่องราวของเราเนี่ยขนคุณต้องลุกน้ำตาคุณต้องมีซึมบ้างเราอยากให้ลองคุณลองจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าคุณเป็นคนที่รอคนที่คุณรักไปรบและเขาสูญเสียคุณจะรู้สึกยังไงในเวลานั้นกับเวลาสองนาทีตรงนั้นน่ะคุณจะรู้สึกได้ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเกิดในอดีตมันเป็นอย่างนี้เออครับสวัสดีครับผมเจี๊ยบนะครับวัชรินทร์สุภธรรมครับผมเป็นเจ้าของร้านฤดีคาเฟ่ที่นี้นะครับอยู่ในจังหวัดอยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาตำบลบ้านป้อมนะครับเราใส่ใจตั้งแต่ชื่อเมนูเลยจนวัตถุดิบจน prop จนโชว์นะครับอย่างโชว์สายสายโลหิตเมื่อกี้เนี่ยเป็นโชว์แห่งความรักชาตินะครับความรักชาติเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับความสูญเสียแล้วอารมณ์แห่งความรักชาติเนี่ยมันจะไม่เกิดถ้าบ้านเมืองอยู่ในภาวะปกติทุกคนก็จะเฉยๆแต่เมื่อไหร่บ้านเมืองมีศึกสงครามนะครับเลือดรักชาติมันจะพุ่งพล่านกาแฟแก้วนี้เราโชว์ให้เห็นจุดตรงนี้นะครับเราใช้คำว่าสายโลหิตแล้วเราก็สื่อไปในทางนี้ว่าความรักชาติพอมันเกิดมันสูญเสียเลือดต้องออกนะครับกาแฟสายโลหิตเนี่ยเป็นกาแฟที่แสดงเราเราสร้างสตอรี่ขึ้นมาไม่เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมใดๆทั้งสิ้น
คือไม่ได้อิงในเรื่องของข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เราเราสร้างขึ้นมาเฉพาะการแสดง
ประวัติศาสตร์นิยายไม่เกี่ยวเลย ใช่ใช่ใช่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะฮะเราพล็อตเรื่องขึ้นมาเองว่ามีแม่ทัพที่ออกไปรบในสนามรบสมัยก่อนแล้วเสียชีวิตนะครับศพหรือร่างกายของแม่ทัพนั้นไม่สามารถนำกลับมาได้ในสมัยก่อนสิ่งที่จะนำกลับมาได้แล้วบอกความเป็นตัวตนของของคนคนนั้นก็คือของที่ใกล้ชิดตัวเขาซึ่งในที่นี้ก็คือหมวกกับดาบคู่กายของแม่ทัพคนนั้นทหารเอกที่นำดาบกับหมวกเดินเข้ามาในโชว์เราเนี่ยเขานำมาคืนแม่นางอันเป็นที่รักหรือภรรยาของเขาที่นั่งรออยู่หน้าบ้านณตรงนี้ ทุกครั้งที่แม่ทัพหรือสามีเขาออกไปรบเนี่ยสามีเขาเดินกลับมาตัวเป็นๆเขาก็ดีใจแต่ครั้งเนี้ยเขาเห็นแล้วว่าคนที่เดินกลับมาเนี่ยไม่ใช่สามีเขาแต่เป็นทหารเอกคู่กายสามีเขา ซึ่งนำหมวกกับดาบใส่พานมาแล้วแม่นางคนนี้จำได้แม่นว่าหมวกกับดาบเนี้ยเป็นของสามีตัวเองซึ่งมันแปลได้สถานเดียวเลยคือว่าสามีตัวเองได้พลีชีพเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไปแล้ว ความรู้สึกสูญเสียของผู้หญิงคนหนึ่งที่สูญเสียสามีในชีวิตเนี่ยมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว แต่ความรู้สึกภาคภูมิใจที่สามีพลีชีพเพื่อชาติมันสูงส่งกว่า แม่นางคนนี้จะร้องไห้ฟูมฟายออกมาไม่ได้เพราะถูกความภาคภูมิใจของความรักชาติมันสะกดกั้นเอาไว้ น้ำตาที่ไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจที่ผสมกับความเสียใจ แต่ก็ต้องนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนั้นเหมือนกับรับศพสามีที่อยู่ตรงหน้า ทหารคนนี้ เขาทำภารกิจครั้งสุดท้ายด้วยการนำสองสิ่งนี้มาคืนภรรยาเขาแล้วเขาก็เดินกลับไป นี่คือเรื่องราวของ กาแฟสายโลหิต ผมเอานำมาเสนอให้ให้ให้คนรู้จัก ต่างชาติมาเขาก็ชอบ คนไทยยินดีที่จะพาเพื่อนถ้าเวลาเขามีเพื่อนมาเที่ยวเขาจะนึกถึงผมพามามาให้ฝรั่งได้ได้เห็นความเป็นไทยเรือดีเนี่ยแปลว่าความยินดีนะครับเราต้องการใช้ตัวหนังสือพร้อมกับคำที่ไม่ค่อยมีคนใช้ตัวรอรึเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคนใช้แล้วมันเป็นความเป็นไทย นะครับแล้วผมสามารถมาดัดแปลงให้เป็นเหมือนตัวพญานาคได้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยตัวรอรอลึเนี่ยผมจะ แสดงความเป็นพญานาคอยู่ในนั้นนะครับ ร้านของเราเนี่ยเราต้องการให้มีเกิดเป็นความเป็นไทยนะครับก็คือทรงไทยๆนี่นะครับแล้วก็ ไม่เหมือนใครให้มันดูโดดเด่น ก็มีองค์พญานาคอยู่ข้างหน้า เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทางร้านนะครับซึ่งซึ่งเราไม่ได้เป็นคนสายมูอะไรนะครับเราเราต้องการสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ให้ใครเห็นก็จำเราได้ส่วนความศรัทธาความเชื่อมั่นอยู่ที่ ตัวบุคคลคือเราตั้งใจมาด้วยที่อยุธยาเนี่ยหนึ่งมีความเป็นไทยชัดเจนมาก
ค่ะ
เป็นเมืองเก่า
ใช่
แล้วธีมของร้านเราเนี่ยมันดูแล้วมันไปในแนวแนวทางนี้นะครับผมว่าตรงนี้มันตรงจุดผมก็เลยเอาจุดนี้ ให้มาอยู่คู่กับ location ตรงนี้นะครับซึ่งมันก็โอเคมันมันไปด้วยกันได้ดีนะครับกับสิ่งที่เราโชว์ออกมา สิ่งที่เราเสนอออกไปนะครับแม้แต่เมนูชื่อเครื่องดื่มความเป็นไทยมันมาครบซึ่งมันเหมาะกับตรงนี้มาก
นี้คือคาเฟ่
คาเฟ่
ร้านกาแฟมีเยอะแยะมากมายแต่ทำไมทุกคนต้องมาลือดีก็ด้วยเหตุผลนี้ด้วยความแตกต่าง
ด้วยความแตกต่าง
อ่า
ด้วยความแตกต่างทั้งรูปลักษณ์อาคารการเสิร์ฟการแสดงรสชาติ ของกาแฟไม่เหมือนครับ
ค่ะ
คืออันดับแรกเนี่ย ผมไม่ขายแก้วพลาสติกนะเพราะว่าผมว่ามันกินแล้วไม่อร่อย
แก้วก็อลังการ
แก้วแก้วพลาสติกกินแล้วไม่อร่อยสำหรับผมอะถ้าแก้วจริงมันกินแล้วอร่อยกว่าสอง มันต้องถ่ายรูปได้สวยเพราะฉะนั้น prop เนี่ยมันต้องมาเต็มทุกแก้ว prop ต้องจัดเต็ม แล้วต้องเข้ากับร้านเราเข้ากับความเป็นอยุธยาเข้ากับความเป็นไทย อันนี้สำคัญนะถ่ายออกมาต้องสวยต้องอลังการสุดท้ายเครื่องดื่มต้องอร่อยด้วย
รสชาติต้องได้
ต้องได้ด้วยแล้วต้องไม่เหมือนใครด้วย
อืม
นะ เราใช้ความเป็นไทยหลายอย่างอย่าง แก้วนิสายโลหิตเป็นน้ำกระเจี๊ยบกับราสเบอร์รี่แล้วก็กาแฟซึ่งเราต้องทำให้มันรสชาติมันกลมกล่อมกินได้อร่อย บางแก้วเนี่ย คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าผมเอามะกรูดมาทานกับกาแฟได้ด้วยแล้วมันต้องอร่อยด้วย นะครับ ต้องมาลอง
คือ ingredient ทั้งหลายแหละก็ต้องมาจากวัตถุดิบไทยๆด้วย
ส่วนใหญ่
เพื่อมา mix กับความเป็นกาแฟให้เป็นรสชาติที่เหมือนคนดื่มได้เปิดประสบการณ์การดื่มกาแฟ
ส่วนใหญ่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ที่คุณจะไม่เคยเจอที่ร้าน
ใช่อ่าอย่างเมนู เจ ดี ผมมีชื่อเมนู เจ ดี เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีโชว์ เจ ดี ด้วยนะกำลังกำลังเตรียมอยู่แล้วก็อ่าเราก็คิดว่า ชื่อมันไทย prop มันมาเป็น เจ ดี แล้วทีนี้เครื่องดื่มอะไรที่มันจะเป็นไทยอ่ะ
เราก็คิดหา character ของมันเหมือนกัน
ต้องมี character เราก็เอาน้ำมะกรูดเอามะกรูดมันเป็นไทย
อืม
บางคนเกิดมาไม่เคยกินน้ำมะกรูดเลยทั้งชีวิตอย่าว่าแต่ จะกินกาแฟมะกรูดมะกรูดเปล่าๆไม่รู้ว่าน้ำกินได้ด้วยซ้ำแต่ผมทำให้มันไปด้วยกันได้อะแล้วต้องอร่อยด้วย
ไปด้วยกันได้เหรอ ว้าว เออ
สำหรับผมนะเมนูน้ำมะกรูดกับกาแฟเนี่ยอร่อยที่สุด ในร้านนี้นะ ถ้าให้ผมเลือกนะผมจะกินเมนูนี้
แต่สิ่งที่ชัดเจนของกาแฟที่นี่คือมัน fresh พอดื่มแล้วเราได้รสชาติความเปรี้ยวหวานความ
ใช่ใช่ ใช่
กลมกล่อมอะไรก็ไม่รู้แหละ
คือความขมบางคนไม่ดื่มกาแฟเพราะมันขมแต่ร้านผมเนี่ยทำให้มันดื่มง่ายคนไม่เคยดื่มกาแฟก็ดื่มได้ใช่กาแฟมันมาสุดท้ายเลย
ลืมไปเลยว่าเป็นรสกาแฟ แต่กาแฟก็คือจะได้ความเป็นคาเฟอีนอยู่ในนั้นด้วย
แต่มันมี มีมีแต่มันมีสุดท้าย
แต่ character มันจะไม่โชว์มา
มันไม่ขมโด่งมาแบบอู้อย่างนี้ไม่ใช่เลย
อ่า มีมีชื่อแปลกๆอีกไหมนอกจากสายโลหิตนอกจากเจดี
มีเฝ้าพระอินทร์เนี่ยแปลกไหม <laughs> ใครฟังคำนี้หัวเราะทุกคนถ้าชื่อจริงๆมันคือเฝ้าพระอินทร์แล้วค่อยกินกาแฟเข้าเฝ้าเฝ้าพระอินทร์คือการนอนตื่นมาแล้วค่อยมากินกาแฟแต่มันยาวไปผมก็เอาเฝ้าพระอินทร์สั้น
อ๋อ พอไปอินเพื่อเหมือน question นิด
ๆใช่ใช่แล้ว prop ที่มันมาคือเป็นชฎาของพระอินทร์เลย คุณก็นั่งอยู่ข้างหน้าคุณเฝ้าพระอินทร์ตรงนี้เลย
ๆหมายความว่า prop ก็ต้องสอดคล้องกับชื่อ
ทุกอย่างต้องสอดคล้องใช่ไม่ใช่มั่วๆมาไม่ได้ไม่ได้มันต้องเข้ากันหมด
ในทุกเมนู ค่ะ
ชื่อเครื่องดื่มน้ำเครื่องดื่ม prop มันต้องไปทางเดียวกัน
ค่ะ
อ่า
เครื่องดื่มนี่นอกจากกาแฟแล้วมี
น้ำหวานก็มี
อ่า
อ่าอย่างมีน้ำมะตูมเราชื่อนิรมิต อย่างเงี้ยแล้วก็มีอ่า มีน้ำมะกรูดน้ำผึ้งโซดา อันนี้เราชื่อว่า Love You Forever ให้เป็นต่างชาติสักนิดนึงคือมันมีต่างชาติมานะฮะคือคำนี้แปลออกมาใครก็เข้าใจ
ค่ะ
Love You Forever ก็รักกันตลอดไปแล้วสื่อทำไมเราใช้น้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยมันไม่มีคำว่าหมดอายุถูกไหมฮะถ้าเรารู้จักมันเนี่ย
ยิ่งนานยิ่งดี
มันไม่มีคำว่าหมดอายุมันก็คือ forever
Forever
Love you forever ทำไมถึงใช้น้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ยความหวานความรักเราเปรียบถึงถึงน้ำผึ้ง
ยั่งยืนยาวนาน
ทำไมผมใส่มะกรูดเข้าไปมะกรูดมีความเปรี้ยวมีความขมนิดนึงความรักไม่มีที่ไหนไม่มีหวานไม่มีขมไม่มีเปรี้ยวปนหรอกมันมาครบรส
ครบรส
เครื่องดื่มผมมี story ทุกตัวอธิบายได้หมดว่าทำไมชื่อนี้ทำไมใช้เมนูนี้ทำไมใช้วัตถุดิบนี้ ทำไมใช้ prop นี้ Love You Forever ผมเป็น prop รูปหัวใจมีกุหลาบสีสีแดงทุกอย่างมันจะต้องไปด้วยกันได้หมดอธิบายได้หมดว่าทำไมจัดมาแบบนี้ มันไม่เหมือนกับคุณดูชมโชว์ทั่วไปที่คุณดูไม่เหมือน อันนี้คือเราต้องการให้เกิด ตรงนั้นขึ้นมาเลย
แล้วในชุดอื่น ๆ มีอีกกี่
เรามีประมาณหกโชว์นะครับ
stage แบบเนี้ย อ่า คอนเซ็ปต์ก็จะต่างกันไปใช่ไหม
ก็มี ใช่ใช่คนละคนละ story คนละเรื่องราว
อ่าอารมณ์มันคนละ feel กันไปเลยใช่ไหม
อารมณ์คนละ feel แต่ว่าทุกเรื่องราวทุกทุกโชว์มีเรื่องราว
อ่า
อ่ามีเรื่องราวต้องบอกมีเรื่องราว
ก็อารมณ์จริงแบบนั้นในแต่ละโชว์เลย
ใช่ถ้าถ้าลูกค้าใส่ feeling ลงไปในสิ่งที่ที่โชว์เขาบอกคุณจะได้รับรู้อรรถรสของโชว์นั้นมันคืออะไร
อะไรบ้างคะพี่เจี๊ยบนอกจากสายโลหิตแล้ว
อ่าอย่างบวงสรวงอย่างเงี้ย
อ่ะ
บวงสรวงเป็นโชว์
ที่เป็นเทวดามั้ย
เทวดา เหมือนกับเราฝันไปแล้วเราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราเห็นวิมานสีขาวเล็กๆหัวดอกไม้สีขาวเต็มไปหมดเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันคือสวรรค์ เราไปนั่งอยู่หน้าบ้านวิมานเล็กๆหลังนึงแล้วมีเทวดาเนี่ยถือพานดอกไม้ซึ่งกำลังทำพิธีบวงสรวง กล่าวบทชุมนุมเทวดาเทวดามาเต็มเลย แล้วเทวดาเดินให้องค์มาหาแล้วเดินมาหาเรามามอบดอกไม้ให้เรา เหมือนกับเขามายินดีที่เรา เป็นเทวดาองค์ใหม่ล่าสุดมาจุติในสวรรค์ชั้นเดียวกับเขาก็มีลำนาคีนะครับลำนาคีเนี่ยก็เป็นเหมือนตรงนี้คือวังบาดาลเพราะมีพญานาค
คือสูงสุดนะ มันสอดคล้องกับธีมร้านเรา
ใช่ใช่ทุกอย่างมันมี
เป็น signature ข้างหน้า
มีเรื่องใช่ใช่เป็นเหมือนเราเป็นวังนาคีตรงนี้เป็นวังเมืองเมืองบาดาล
อันนี้จะให้ feel แบบไหน feel เป็นเจ้าแม่นาคี เจ้าพ่อพญานาค
คนที่ไปนั่งเนี่ยก็เหมือนกับเป็นผู้มาเยือน
โลกบาดาล
เมืองบาดาลใช่ ผมเป็น
อาณาจักรนาคา
ผมเป็นเจ้าของอาณาจักรผมจัดโชว์พญานาค
เพื่อรับรองแขกบ้านแขกเมือง
มารับรองแขกบ้านแขกเมืองถูกต้อง ถูกต้องครับ แล้วก็มีลำบูชาลำบูชาก็เกี่ยวกับพญานาคเป็นการบูชา องค์พญานาค ที่เป็นกษัตริย์พญานาคเขาจะเรียกว่าละทิปดีใช้คำว่าทิปดี
อืม
นะครับก็ก็เป็นลำบูชาเกี่ยวกับพญานาคก็จะเป็นเพลงสไตล์อีสานนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็มี
แบบจีนด้วยนี่ใช่ไหม
มีตัวชื่อฮวดใช้
อา
ฮวดใช้เนี่ยจะเป็นแปรยิ้มเหมือนเมื่อก่อนที่เราเด็กๆเลยแปรยิ้มที่เชิดกับสิงโต
ค่ะ
อ่าเขาก็จะมาแสดงให้เราซึ่งเราทำมาจากธีมตรุษจีนแต่มันก็ยังต่อมาเรื่อยๆนะครับเป็นสนุกสนาน
อันนี้สื่อถึงอารมณ์ไหน feel สรรเสริญยินดีหรืออะไร
อันนี้ เหมือนเหมือนเราไปดูโชว์ถ้าเคยไปอัลคาซ่าหรือทิฟฟานี่ดูมันจะต้องมีธีมตลกอยู่ธีมหนึ่งในนั้นเพื่อแบบคลายเครียดหรืออะไรเราก็ใส่
อะฮะ อา ๆ เหมือนโจ๊ก เหมือนเป็นโจ๊กนิดหนึ่ง
มันจะต้องมีโจ๊กอยู่โจ๊กหนึ่งเข้าไปในในในทุกโชว์ในในทุกอ่าทุกทุกสถานที่อ่า
ค่ะ อา ตัวนี้เหมือนเบรกอารมณ์ให้เป็นโจ๊ก
เจ้าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ๆนิดหนึ่งใช่ไหมหลังจากที่อินกันสุด ๆในเรื่องของความสูบฉีดน้ำ <unintelligible>
อ่าอ่าถูกต้อง น้ำตาไหลมั่งอะไรมั่งอันนั้นก็มีตลกบ้างอ่าในแทรกเข้ามา
อา ทีนี้ในเรื่องของราคาพี่เจี๊ยบแพงไหมคะ อย่างมีชุดอลัง โชว์อลังการแบบนี้รวมอาหารเครื่องดื่มแล้ว
อืม จะว่าแพงก็แพงไม่แพงก็ไม่แพงอยู่ที่คนคิดแล้วล่ะ
อา
นะแต่สำหรับผมนะผมก็มันก็ไม่ได้ถูกนะ นะแต่คุ้มไหมผมว่ามันคุ้มเพราะคุณซื้อในสิ่งที่คุณไม่เหมือนใคร
ถ้าจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งแต่ถ้ามาที่นี่ราคาอาจจะแตกต่างจากคาเฟทั่วไปแต่สิ่งที่ได้จะ
อืม อืม แตกต่างแน่นอน
more มากมากกว่านั้นเยอะ
มันไม่เหมือน ใช่ คุณดื่มกาแฟที่อื่นร้านหรูหน่อยแก้วพลาสติกก็เกือบสองร้อยบางทีสองร้อยกว่าก็มีแต่ได้แค่แก้วพลาสติกนะ
ใช่
คุณถ่ายไปคือแก้วพลาสติก แต่ตรงนี้มันเหนือกว่านั้นเยอะเลยอ่ะมัน prop อลังการทุกแก้ว <laughs> จัดเต็มโต๊ะเนี้ยถ้ามาห้าเมนูนะคุณวางไว้หมดแล้ว <laughs> มันใหญ่มาก
จริง
ผมต้องคิดขึ้นมาดัด
ดูไซซ์แก้วก่อน
นะหาวิธีทำขึ้นมาทุกอย่างมันไม่มีไปซื้อแล้วมาใช้ได้มันต้องมา adapt ให้ลงตัวให้ใช้ได้กับแก้วกับ prop ต้องไปด้วยกันได้หมดคือจะถึงย้อนกลับไปอีกมันจะว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงนะ
เริ่มต้นที่เท่าไรพี่เจี๊ยบ
ร้อยร้อยกว่าบาทไม่ถึงร้อยก็ร้อยร้อยต้น
คือทุกอย่างมัน มันอยู่ในนั้นหมดแล้วไม่ต้องมี service charge อะไรเพิ่ม
ใช่คุณก็เรียกเอาอยากทานตัวตัวถูกก็ได้ตัวแพงก็ได้
อืม
นะตัวแพงคุณคุณได้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อา ไม่ได้มี service charge เพิ่มเติม
ทุกอย่างมันมันต้องแลกด้วยราคา ถูกไหมแลก
มันจบที่ราคาที่ลูกค้ารับรู้ตั้งแต่
ใช่ เออผมให้คุณดูก่อนแล้วว่าราคามันประมาณนี้นะคุณคุณโอเคไหมไม่โอเคคุณก็เลือกตัวอื่นไปใช่ไหมแค่นั้นเอง
นะ ต้องจองล่วงหน้าในชุดโชว์
อ๋อสั่งได้เลยครับสั่งเมื่อไหร่ผมโชว์เมื่อนั้นว่างโชว์เลยแต่ถ้าคิวยาวคุณต้องรอนิดนึงเพราะทุกโชว์ ถ้าโชว์จริงๆอะสองนาที แต่ถ่ายรูปด้วยอะไรด้วยมันเกือบห้านาทีถ้ามีโชว์ค้างอยู่เนี่ยคุณต้องรอ
หนึ่งเสิร์ฟคือ สิบห้า นาทีจบ
ห้าห้านาที
อ่า
ลูกค้ารอยินดีที่จะรอเพราะเขาอยากจะไปนั่งตรงนั้น เขาอยากจะเห็นภาพอย่างที่เขาเห็นในสื่อ เขาเขายอมรอบางคนรอเกือบชั่วโมงนะถ้าตอนคิวเยอะๆคิวมันค้างอยู่สิบกว่าโชว์โชว์ละห้าทีก็หนึ่งชั่วโมง
พร็อพมันแน่นมาก หนูมาร้านเนี่ยหนูเห็นชฎาเห็นอะไร
ถูกต้อง ต้องแน่น
เรานี้คือชุดการเสิร์ฟเครื่องดื่มอะ
คือปกติของแบบนี้เราจะเห็นอยู่บนหัวนางรำ
ค่ะ
ไกลๆ ปีหนึ่งอาจจะเห็นครั้งสองครั้งเราเห็นมันสวยแต่เราไม่เคยมาเห็นใกล้ๆ
ลือดีนี่มาเสิร์ฟถึงตรงนั้น
ไม่เคยมีโอกาสได้ถ่ายรูป
ใช่ไหม
ใช่ไหมของไทยที่เป็นของสวยงามอะทำไมเราต้องเห็นไกลๆแล้วเราไม่เคยเห็นใกล้ๆแล้วไม่สามารถสัมผัสได้เอามาให้เขาดูดีกว่าไหม
อืม
ถูกไหมฮะให้เขาเห็นเลยความเป็นไทยมันสวยขนาดไหนแล้วทุกคนก็บอกว่าสวยจริง เพราะทุกคนเห็นความละเอียดอ่อนของมันใกล้ๆเราปกติเลยนั่งรำบางทีไกลลิบเลย สวยแต่เราไม่เคยได้สัมผัสเลย
อืม
ผมเอามาให้คุณได้สัมผัสได้เห็นใกล้ๆได้ถ่ายรูป
มีมีเขาเขาเรียกอะไรบ้างมีชฎามีอะไรบ้างนะ
ได้ชื่นชม เยอะแยะไปหมดเลย
มันก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าแต่ละเมนู
แต่ของพวกนี้ไม่ใช่ของที่มี ทำพิธีอะไรมานะครับเป็นของ
เราสร้างมาเพื่อเป็น
ใช่เป็นเป็น prop เฉยๆครับเราไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้อะไรเลย
prop ของร้านเรา แต่ก็เทียบเคียงจากสิ่งที่คนไทยเรารู้รู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้คือเรียกอะไร
เราเห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่เราเห็นตั้งแต่เด็ก
แต่เราไม่ได้เอาของสูงพวกนั้นมามาทำในอะไร
ไม่ไม่ ไม่ได้ทำให้เสียหายเลยแล้วก็ไม่ได้ทำให้ตกต่ำไม่ได้
ย้ำว่าที่นี่คือเน้นแนวรักชาติ
ใช่
ต้องการที่จะปลูกฝังความรู้สึกแบบนี้
โชว์ความเป็นไทยให้คุณได้เห็นใกล้ๆว่างานมันละเอียดสวยงามขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
เฮ้ยแล้วมันเอามา คู่กับเครื่องดื่มได้ด้วยเป็นคนธรรมดา
ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อศักดิ์สิทธิ์ใด
ผม ผมไม่สามารถรับรู้เรื่องเหล่านั้นได้เอางี้ดีกว่าไม่สามารถรับรู้อะไรได้ในเรื่องของความเหนือมิเหนือธรรมชาติหรืออะไรเนี่ยนะเหนือมิติหรืออะไรก็ผมไม่ได้รับรู้ได้ไม่ได้เป็นคนพิเศษเป็นคนธรรมดาสิ่งที่เราทำก็คือหนึ่งเราต้องการสัญลักษณ์ของทางร้าน ให้ดู เราจำเราง่ายเข้มขลัง สวยงามศักดิ์สิทธิ์ยิ่งดี ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคล คือสมัยนี้ผมสำหรับผมคิดเองนะผมไม่ได้คนเก่งนะต้องอธิบายก่อนผมแค่คิดขึ้นมาเองว่าถ้าผมทำเหมือนคนอื่นผมก็เดินตามคนอื่น
ๆค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย ผมต้องทำในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยทำ แต่ต้องเป็นการเสี่ยงนะว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดผมทำตรงนี้ผมไม่รู้นะคนจะกล้าขึ้นหรือเปล่าผมอธิบายลูกน้องผมฟังนะว่าผมจะทำแบบนี้ลูกน้องผมบอกอะไรพี่เขาจะกล้าขึ้นเหรอเขาไม่อายเหรอ ถูกไหม คนไทยขี้อายนะการจะขึ้นไปนั่งตรงนั้นทุกคนเขิน
เขิน เขินเขินเหมือนกัน
คุณไปดูในคอมเมนต์ใช้คำว่าเขินหมดเลย
เพราะมันดูเป็นสปอตไลท์สองใบตรงนั้น
ใครก็มองคุณนะคุณขึ้นไปอายแล้วอายอีกอะลูกน้องผมบอกเขาจะกล้าขึ้นเหรอ ผมบอกมันต้องมีคนกล้าขึ้นแต่อาจจะมีน้อยนะ
อ่า
แต่ต้องมีแต่ถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณไม่เหมือนใครอยากได้รูปไปลงโชว์คุณต้องทำ
อ่า
ผมบอกลูกน้องผมว่าคุณต้องทำ
นั่นคือสิ่งที่เราคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องมี feel นี้แน่
ผมคิดไว้แต่ผมไม่รู้ผมคิดถูกหรือคิดผิดนะผมไม่ใช่คนเก่งว่า
อ่า อ่า ทีมงานเราก็ยังไม่ไม่
ผม ผมมั่วนะผมบอกได้เลยว่าผมมั่วขึ้นมาเพราะมันไม่มีใครทำมาก่อนให้เราเห็นว่ามันทำได้
มองภาพไม่ออก ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมมั่วผมบอกได้ผมมั่วผมไม่ได้เก่งเลยผมมั่วแต่เผอิญมันฟลุก มันไปโดนใจคนมันก็เลยฟลุกแค่นั้นเองผมไม่ได้เก่งมันฟลุกจังหวะมันได้
พอ
แค่นั้นเอง
แล้วเปิดตัวครั้งแรกก็คือลูกค้าก็
คือ
ให้การตอบรับเลยไหม
อาทิตย์แรกมันยังเงียบๆอยู่นะแต่พอมีคนมาเริ่มมารีวิว
อ่ะ
เขาเห็นใน TikTok กันเฮ้ยอยากทำมั่ง
พอเห็นอลังการการงานโชว์นี่ใช่
อยากพาคุณพ่อคุณแม่มา ลูกค้าผมอายุมากสุดเก้าสิบกว่านะเดินถือไม้เท้าแบบ หลังงอเข้ามา
อยากไปนั่งตรงนั้น
ไม่ได้อยากนั่งแต่ลูกอยากพาพ่อแม่มาให้รับรู้ feeling ของ อารมณ์เนี้ยความรักชาติแล้วส่วนใหญ่คนที่อยู่ในในอยุธยาอายุเยอะๆเขาอยู่กับความรักชาติมาตั้งนานน่ะเขาสัมผัสเขาอยากให้พ่อแม่มาสัมผัสแล้วพ่อแม่มาก็แบบ มีคุณยายคนหนึ่งนะอายุเก้าสิบกว่า เขาเดินไม่ไหวแล้วนะ จับ walker งอหลังมาพอเขาขึ้นไปนั่งบนนั้นเขาลำเลยอะ ผมยังงงอุ้ยคุณยายคุณยายเคยเป็นนางรำมาก่อนหรือเปล่าบอกเปล่ายายไม่รู้ว่ายายรำไปได้ยังไง
เออนี่ไง
เขารำสวยมากอยู่บนนั้นน่ะ
ตรงนั้นหรือมันใช้เวลา ถึงเดือนไหมพอนั้นเกิดการละ
เจ็ดวันเองอะพุ่งเป็น
กระแสไวรัล
กระแสมาอยากมานั่งตรงนี้กัน
หลังจากนั้นเกิดการบอกต่อหรือการเห็นผ่านสื่อโซเชียลใดๆ
ใช่ใช่บอกต่อ สื่อมันไวเขาเห็นในสื่อ ผมไม่ได้โฆษณาเขาเห็นกันในสื่อเอง ผมว่าทุกคนที่มาพร้อมเป็นคนโฆษณาให้ผมอยู่แล้ว
ใช่ยุคนี้มัน
ใครจะถ่ายรูปถ่ายคลิปไปเก็บไว้อะเขาก็ไปลง
ยุคนี้มันเป็นแบบนั้น
ลงเพื่อนเขาเห็นเพื่อนที่เขาแชร์แชร์แชร์ไปแชร์ไปเขาก็เลยเห็นผมแค่นั้นเองไม่นักแสดงไม่ใช่มือแทงมืออาชีพนะเป็นพนักงานเราเขาไม่เคยทำมาก่อนแบบนี้เราต้องไปซื้อชุด
เราเองเราก็คิดขึ้นมาของเรา
คุณต้องเดินมาถึงตรงนี้ต้องทำท่านี้ต้องทำหน้าอย่างนี้ ผมต้องบิ้วเขาก่อนว่าคุณเป็นไม่ใช่พนักงานคุณตอนนี้คุณเป็นทหารแล้วนะ ที่แม่ทัพคุณตายนะ feeling คุณต้องได้นะคุณต้องคิดแม่ทัพคุณตายคุณถือศพแม่ทัพคุณมานะ เราต้องบิ้วเขาแล้วให้เขาฝึกเขาทำผมต้องเป็นผู้กำกับกันไป
คาเฟ่นี่ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ของพี่ไหม
ผมเคยทำแล้วอยู่ จริงๆ feeling เนี้ยผมทำมาก่อนแล้วอยู่ที่นนทบุรีผมมีโรงแรมแล้วผมทำอยู่บนดาดฟ้า ผมทำช่วงก่อนโควิดพอโควิดเปิดปิดเปิดปิดสามรอบ ผมไม่เอาแล้วเบื่อแล้วผมดูว่าตรงนั้นมันยังไม่ตรงจุด
ตรงนั้นยังไม่ว้าวยังยังไม่เป็นที่รู้จักมาก
มันไม่ ใช่แล้วมันเปิดปิดเปิดปิดผมกำลังจะ
จังหวะมันไม่ได้
เออแล้วผมคิดว่ามันไม่โดนเท่าตรงนี้ผมเลยตรงนี้มันโดนกว่านะของที่เราทำเนี่ยมันมันยังไม่ถูกจุด
ค่ะ
ถ้าตรงนี้มันจะโดนเลยใช่ใช่
การปลุกปลุกระดมความรู้สึกบางอย่างให้ลุกขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ เป็นกาแฟแห่งความรักชาติ <laughs> ผมให้
เป็นจุดขายทางธุรกิจ
ผมผมใช้คำว่าเสิร์ฟนี้ไม่ธรรมดานะจริง
เป็นคอนเซปต์
ๆใช่ใช่เสิร์ฟเสิร์ฟนี้ไม่ธรรมดาของร้านเรา
เจอดราม่าหรืออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วแบบ เอ้ยมันไม่ใช่มันมันไม่ตรงกับสิ่งที่เรานำเสนอออกไปอะไรเงี้ยพี่เจี๊ยบเจอกระแสพวกนี้บ้าง
คือ คือในเน็ตเนี่ยมันมีสารพัดเยอะมากนะทั้งชมเราทั้งด่าเราก็มีนะ
อ่าอย่างเช่นอะไร ด่าทำไมอ่ะ
บาง
เห็นแวบแรกแล้วรู้สึกว่าต้องให้มา
คนที่ด่าเนี่ยเขายังไม่เคยมาผมแต่เขาด่าผมนะ
ค่ะ
เออถ้ามาผมว่าไม่มีใครด่าผมนะผมไม่ได้ทำอะไรให้ลงต่ำเลยนะ
ลักษณะแบบไหนพี่เจี๊ยบ
เขาหาว่าผม
เอาของสูงมาเล่นเหรอ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นผม
เอานักรบผู้ยิ่งใหญ่มา
เออ
อะไรคนธรรมดาอะไรอย่างนี้เหรอคะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น นี่คือการแสดงก็ไม่เข้าใจในหนังเขาแสดงเป็น ขอโทษเป็นมหากษัตริย์ยังได้เนี่ยผมไม่เคยใช้คำนั้นในร้านผมไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวกับคำว่าพระมหากษัตริย์อะไรนะแต่เขาหาว่าผมไปไปทำของสูงให้ลงต่ำผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมันไปทำตรงไหน เออ ถ้าคุณมานั่งเองคุณก็เห็นว่าผมไม่ได้ทำอะไรลงต่ำเลยนะไม่เกี่ยวอะไรกับกับ ที่ที่เขาพูด
เปิดมานานแค่ไหนแล้ว
สี่เดือนครับ
ฮะเพิ่งสี่เดือนเองเหรอ
ใช่ สี่เดือน
เป็นยังไงบ้างแล้วก็ทิศทางต่อไปจะเป็นยังไงบ้างคะพี่เจี๊ยบ
เขาโอเคนะผมว่าเขาก็ชอบกันนะเรา ผมจะชอบดู feedback ของของลูกค้านะเวลา โชว์เราออกมาผมจะไม่ค่อยมองโชว์แต่ผมจะมอง feedback ว่าเขารู้สึกยังไงเขาว้าวเอออารมณ์ร่วมโอ้หยิบโทรศัพท์ถ่ายกันแล้วโอ้ยยิ้มมีความสุขตื่นเต้นโอเคนะเออเราก็ดีใจที่เขารู้สึกแบบนั้น
อารมณ์ร่วม